สวัสดีค่ะ โครงการ Mountain ห้า ยินดีต้อนรับนะคะ แปลงนี้นะคะเห็นวิวเขาพระชัดเจนมากนะคะ ใครที่มองหาที่ดินขนาดเล็กนะคะ ไว้สร้างบ้านพักผ่อนยามเกษียณนะคะ แปลงนี้ สองร้อย ตารางวานะคะ ดูนะคะ เราเดินไฟไว้ให้เรียบร้อย เดินน้ำประปาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ถนนในโครงการเป็นหินคลุกนะคะ กว้างขนาด แปด เมตร สะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องกลัวเหงานะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ บรรยากาศเงียบสงบมากนะคะ อยากให้เข้ามาชมก่อนนะคะ ว่าชอบหรือไม่ชอบ นัดชมที่ดินได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เก้า ยินดีให้บริการขอบคุณค่ะ